หลังจากนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทับคิ้วไว้คือเก่าแล้วจ้ะนี่ ทับคิ้วไว้คือเก่าคือจังเพิ่นทับไว้เด้อจ้ะเพื่อนๆ ข้างหลังเขาจะบ่โพงแล้วจ้ะเพราะว่าเขาเขากิน เขากินบ่หลายเขาก็จะบ่โพงออกได้จ้ะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเขากินบ่หลาย นี่คือเป้าเป้าข้างหลังนะจ้ะเพื่อนๆนี่ หลังจากที่เขาทับคิ้วแล้วเขาก็จะ มาเย็บข้างแต่ว่าเย็บข้างคันเพื่อนๆมีจักรโพงก็แนะนำให้เพื่อนๆ ตัดออกแล้วจ้ะเพราะว่าตะเข็บเพิ่นมัน เพิ่นใหญ่แล้วจ้ะเขากินเข้าไปหลายแล้วจ้ะเพื่อนๆ เขาก็จะย่ำ หลังจากเขาย่ำแล้วเขาก็จะเย็บตามรอยที่เขาขีด ผ้าเพิ่นก็จะมีอาการถีบจักหน่อยเพื่อนๆก็ดันซอยเด้อจ้ะนี่เนาะ จะถีบจักหน่อยเขาก็จะเอามือเขากด กดไว้ กดไว้เพื่อจะไว้เพิ่นถีบเด้อจ้ะเพื่อน หลังจากที่เขาเย็บเป้าหลังไปแล้วก็สิพาเพื่อนๆมาเย็บข้างของจ้ะนี่คือด้านข้างข้างกางเกงนะจ๊ะตะเข็บตะเข็บข้างกางเกงเนาะ ตะเข็บข้างเขาก็จะเอาเข้าไปหลายในจักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนใดที่มีจักโพงจัก แตกก็สามารถโพงเข้าไปให้ลูกค้าได้จ้ะเพราะว่า ตะเข็บของเพิ่นอาจจะมีความหนา แล้วที่ยิงเห็นนี่ก็กดเอามือเขากดดันดันซอยเพิ่นนะจ๊ะเพื่อจะบ่ให้เพิ่นถีบหลายเด้อจ้ะเพื่อน หลังจากนั้นเราก็ย้ำไว้ เพื่อนๆเย็บทั้งสองข้างนี่ก็สิ พาเพื่อนๆน่ะ นำไปโพงเด้อจ้ะหลังจากที่เราเย็บแล้วก็สิพาเพื่อนๆไปโพง ออกแล้วจ้ะ หลังจากเย็บสองข้างแล้วยิ่งก็พาเพื่อนๆมาโพงออกแล้วจ้ะแล้วเราจะตัดออกเนาะ ตัดเพื่อจะบ่ให้เพิ่นเป็นปีกหลายเด้อจ้ะเพื่อน เราจะโผงลงมาประมาณ ใกล้กับรอยเชื่อมที่เราเชื่อมต่อนะจ๊ะเพื่อนนี้เนาะ หลังจากเพื่อนๆยก ออกแล้วจ้ะ ดึงดึงได้ตึงๆนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่เราเชื่อมตะเข็บแล้วเราก็จะดึงได้ ก่อนที่เราจะตัดออกนะจ๊ะเพื่อน แล้วที่เพื่อนๆโพงก็ยังเพื่อนๆนะเอามือเราประคองไว้ข้างล่าง เพราะว่าเราจะบ่ได้ไปโดน ผ้าเราจะบ่ได้กองนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ มีผ้ากองเราก็จะได้รู้ว่าผ้าเรากองแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ากันว่าเราจะไปตัดผ้าเพิ่นออกอีกนะจ๊ะเพื่อน สำหรับมือใหม่เนาะเราจั่งบ่ได้คุ้นกับ จักรโพงนะจ๊ะเพราะว่า ถ้าเพิ่นเข้าไปปุ๊บแล้ว ผ้าขาดทันทีนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะก็โดนใบมีด ผ้าของลูกค้าก็จะขาด เราก็เลยจะเป็นต้องเอามือเราประคองนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่โพงแล้วนี้ก็สิพาเพื่อนๆไปต่อเอวแล้วจ้ะ เราจะจะเย็บคืนสภาพเก่าแล้วจ้ะ หลังจากนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเย็บ ขอบเอวได้จ้ะนี้เนาะ ตัวที่เราเหลือไว้นะจ๊ะนี่ เราจะเย็บประกบ ประกบกันนะจ๊ะเพื่อนๆจับให้เสมอกับตรงรอยที่เราขีดมันก็สามารถขีด ไว้ด้านในกับด้านนอกได้เด้อจ้ะนี่เนาะ มันก็ขีดไว้ด้านในนี่ก็ครึ่งนิ้วคือกันนะจ๊ะเพื่อนๆจับไป เพิ่นชนกันนะจ๊ะนี่เพื่อนๆนี่ หลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บนะจ๊ะเพื่อนๆเย็บขอบ ขอบกางเกงนะจ๊ะนี่ เราก็จะมาเบิ่ง ตะเข็บเพิ่น พยายามกดให้เสมอกันนะจ๊ะเพื่อนๆเวลาเพื่อนเฮ็ดเนาะ ที่เราขีดไว้ก็ให้เสมอกัน เราก็เบิ่งมุมว่าเสมอกันนะเราก็จั่งเย็บลงไปได้จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเย็บแล้วนี้ก็สิพาไปใส่ แต่เพื่อนๆเราก็เปิดเบิ่งว่า ตะเข็บของเราเสมอกันบ่ได้จ้ะเพื่อจะเป็นการสวยงามเวลาเราซ่อมนะจ๊ะเพื่อนๆนี่เนาะ หลังจากนี้ก็สิพาไปเย็บขอบเลยจ้า หลังจากนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเย็บขอบของกางเกงนะจ๊ะนี่เราจะ จ้ำก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆสามารถ เลาะออกไปอีกได้นะจ๊ะตามที่เพื่อนๆเพราะว่าเพิ่นบ่ถนัดเพิ่นก็สามารถเลาะออกไปอีกได้นะจ๊ะ แล้วก็เจ็บตามรอยเก่าที่เราเลาะเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ คือรอยเก่าที่เราเลาะออก ก็จะถึงกึ่งกลางของ ของเป้าแล้วได้จ้ะเพื่อนนี้เพื่อนๆแบออกได้จ้ะเข็บตะเข็บของเพื่อนจะแบออกเนาะ เพื่อนๆแบตะเข็บออก หลังจากเขาก็จะมาจับกึ่งกลาง กึ่งกลางของตะเข็บให้ ให้ให้เพิ่น เสมอกันนะจ๊ะเพื่อนนี่เนาะ เข็บตรงนี้เขาให้เสมอกันนะจ๊ะเพื่อน สำหรับเพื่อนคนในยานเพิ่นแล่นออกสามารถเอากรรไกรคีบเฮานี่กดไว้ได้จ้ะนี่ กดไว้เพื่อจะบ่ให้เพิ่นแล่นไปแล่นมา การต่อของหญิงก็สิต่อหลายหลายอย่างนะจ๊ะเพื่อน ตัดตัดเอวเนาะเพราะว่า บางอย่างก็สิเฮ็ดบ่คือกันอาจจะมีหลายคลิปเพื่อนๆก็อย่าฟ้าวเบื่อกันนะจ้า บางอย่างเราก็สิสิซ่อมคือกันบ่ได้เบิดซุ สู่รายการนะจ๊ะเพื่อนๆหัวข้ออาจจะคือกันแต่ว่า รายละเอียดอาจจะบ่คือกันเพราะว่ากางเกงแต่ละตัวเพิ่นออกมาบ่คือกันนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆนี่ก็สิเย็บมาสุดตรงนี้จ้ะ เชื่อมต่อนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่เราเย็บด้านในได้แล้วจ้ะเพื่อนๆเราก็จะมาเย็บด้านนอกเนาะเราจะพับ พับลงนะจ๊ะเพื่อนเนาะ พับลงนี้เพิ่นจะเย็บ ใต้ขอบเราก็จะเย็บใต้ขอบคือเพิ่นนะจ๊ะเพื่อนนี่ เพื่อนๆย้ำต่อได้ก็ประมาณนิ้วหนึ่งก็ยังว่าแหละจ้ะเราต่อยาวเพิ่นยาวในจักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนเนาะ เวลาเราเฮ็ดเราก็ จับเบิ่งนะจ๊ะเพื่อนเนาะเอา ตะเข็บด้านในขึ้นไปเด้อจ้ะ ไปหาทางขอบเอวเด้อจ้ะเพื่อนนี่เราก็จะเอามือเรากดไว้ เพื่อน ลองเบิ่งก่อนนะจ๊ะ ดันตะเข็บนี่คือด้านในของเพิ่นนะจ๊ะเพื่อนเนาะ สามารถจับให้เรียบ ถ้าเพื่อนๆคนใดบ่ถนัดก็สามารถเอาเตารีดรีดไว้ก่อนได้เด้อจ้ะ มา ส่วนด้านนี้เราบ่อยากให้เพิ่นโผล่ให้เพื่อนๆเย็บ สกัดไว้คือญิ๋งเย็บเลยจ้ะเพื่อนนี่ พับกีบลงมาแล้วเราก็ เย็บไปฝั่งนี้เราก็จะพับกีบขึ้นไปเราก็จะ สกัดไว้จั่งซี้เด้อจ้ะเพื่อนเนาะเพื่อจะบ่ให้เพิ่นโผล่เพื่อนๆคนใดบ่เย็บเราก็สามารถเอามือเราดันเข้าไปได้เด้อจ้ะเพื่อน แต่ว่าวิธีนี้ว่าสิ สิง่ายกว่าเพราะว่าเราจะบ่ได้ เราจะบ่ได้กังวลว่าเพิ่นจะโผล่ออกมาหรือเปล่าเด้อจ้ะเพื่อนเนาะ เวลาเราเราเย็บไปแล้วจ้ะ แล้วเราก็สิกังวลว่าเพิ่นจะโผล่หรือเปล่า ส่วนด้านนี้ก็ให้เพื่อนๆน่ะ ย้ำเดี๋ยวญิ๋งเฮ็ดแล้วญิ๋งสิย้ำให้เพื่อนๆเบิ่งนะจ๊ะ หลังจากญิ๋งเย็บแล้วนะจ๊ะเพื่อนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาย้ำหูนะจ๊ะเราจะบ่มีจักรคือของเพิ่นเนาะเราก็สามารถใช้จักรเย็บเรานี่แหละจ้ะเพื่อนๆย้ำได้เด้อจ้ะ จุดของเพิ่นอาจจะบ่ตรงรอยเก่านี่คือรอยเก่าของเพิ่นเพราะว่าเราตัดเราตัดผ้าเพิ่นออกได้จ้ะเพื่อนเนาะเราก็ จะมาจับให้เสมอกันกับ ข้างล่างนะจ๊ะเพื่อนๆก็จะย้ำเนาะ การย้ำของเราเราก็จะย้ำกลับไปกลับมา สี่แถวก็ได้นะจ๊ะเพื่อนเนาะ ย้ำกลับไปกลับมาสี่แถว กางเกงยีนก็เราก็จะย้ำแบบนี้คือกันนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าเราบ่มีจักรแท็กนะจ๊ะ จักรแท็กตัวหนอนเพิ่นเรียกจักรแท็กตัวหนอนนะจ๊ะเพื่อนเนาะ นี่คือ ที่ญิ๋งเย็บ ตรงเป้านะจ๊ะนี่เนาะตะเข็บตรงเป้า นี่ก็สิบ่ได้ลอกเก่าแต่ว่าเราก็เย็บขึ้นมาตรงกับรอย รอยเก่าของเพิ่นให้เสมอกันนะจ๊ะเพื่อน เพื่อนๆคนใดเข้ามาเบิ่งเป็น ช่างก็สามารถติชมหรือว่าให้คำแนะนำญิ๋ง คอมเมนต์ให้คำแนะนำนำได้เด้อจ้า เพื่อนคนใดที่เก่ง เพราะว่าบอกวิธีกันว่า เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้จะออกมาง่าย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เด้อจ้าเพื่อนๆนี่เนาะ ประมาณสี่สี่แถวนะจ๊ะเพื่อน ย้ำกลับไปกลับมานะจ๊ะแน่นแน่นอนนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ การซ่อมผ้าก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆอ่ะใส่ได้ประมาณเบอร์สองครึ่ง ค่ะแม่น ที่แห้งกับประมาณเบอร์สามนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ เราจะบ่ใส่ประหลายก็หันเพราะว่า เพื่อเวลาเราเย็บออกมาจะเป็นการสวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะคันเราใส่ห่างหลายก็สิบ่สวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆ สิย้ำให้เพื่อนๆเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วจ้ะที่ญิ๋งย้ำเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆหลังจากนี้ก็จะไปเช็คเบิ่งว่า ตัดเสร็จได้ให้ลูกค้า ก่อนที่เราจะนำส่งลูกค้าแล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่คือวิธีเอาเอว เข้าแล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะเอาเอวเข้า ขอบคุณเพื่อนๆนะจ้าที่เขามารับชมคลิปให้นะจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะจ้าสวัสดีจ้า